อะไร
ถุงตังค์นะ
นับอยู่เมื่อคืนไม่ใช่ไง
แค่จะถาม บ้านมันก็มีอยู่แค่เนี้ย เป็นหมื่นนะ เป็นหมื่นดูดิ
ตั้งแต่ขายของวันแรกอะนะ
เข้าใจเปล่า
อืม โอ้โห ตัง อืม เอิร์ธ ไงล่ะ โอ้โหตังทั้งนั้นหวานโจร ใครเห็นก็ขโมยบอกเลย อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน อันนี้คือจะบอกว่าเป็นถุงเงินจากการขายของของเรานะคะทุกคน แล้วคือเอิร์ธเอามาวางเอาไว้แบบเนี้ย เอามาวางไว้แบบเนี้ย คือแบบอ่ะ เนี่ยดูสภาพรู้แล้วเนี่ยคือ อ่ะ ก็คงเรียบร้อยเสร็จแล้วก็คือหลับง่วงเมาไม่ได้เก็บข้าวเก็บของอะไรเข้าบ้านให้ดี เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดการนะคะ ดูซิว่าเราจะมาสั่งสอนดู คือจะให้เอิร์ธเป็นคนถือตังค์แล้วก็จัดการระบบในร้านนะคะ คือคือพาจะมีหน้าที่ดูแล้วก็บอกเฉยๆก็พอว่าต้องทำยังไงบ้าง แต่คือทีเนี้ย ลืมตังค์เงินเป็นก้อนคิดดูแล้วกัน เงินจากขายของมาตั้งแต่คืนแรกอะเอิร์ธมาวางทิ้งไว้อย่างเงี้ยเราต้องจัดการสักอย่างต้องสั่งสอนต้องเอาให้หลาบจริงๆคนแบบเนี้ยเดี๋ยวไปรอดูเดี๋ยวรอตื่นเดี๋ยวรอเอิร์ธตื่นก่อนเอาให้ตาสว่างเลยจ้ะเอาให้แบบไม่หลับไม่นอนนอนเฝ้าตังเก้าวันเก้าคืนไปเลยหลังจากเนี้ย
A few moments later.
นั่นน่ะเขาตื่นแล้วนะแต่ไม่ยอมลงมาไม่รู้นั่งเล่นโทรศัพท์อะไรบ้านไหนเป็นบ้างกว่าจะทำอะไรทำแต่ละอย่างได้ ต้องเดินเล่นโทรศัพท์แช่อยู่อย่างนั้นอ่ะอืมเอาเถอะก็นั่งรอไปเถอะอะ ขอสี่ร้อยนี่จะไปจ่ายค่าแรงพี่ เขาไม่มีเงินสดใช้มีเงินโอนแล้วจ้า ยกยอมให้ตัวหมดแล้วจ้าหรือว่าก็มีเงินโอนบ้าง เอาเงินสดดีกว่าต้องถือเงินไปหาศพ แล้วพาเดินไปให้เขา
มีกระเป๋าตรงนี้พี่กระเป๋าตรงนี้
บอกไหน
กระเป๋าดำ มีกระมีกระเป๋าน้อยไหม
เป๋าความสุข
เออมีมีกระเป๋าน้อยไหม มีกระเป๋าน้อยข้างบน
เหนียวตั้งเด้อ
ตังค์อยู่ไหนวะ
เออมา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 
ตังค์อยู่ไหนวะ
อะไร
ถุงตังค์นะ
นับอยู่เมื่อคืนไม่ใช่ไง
เออ นั่นมันกระเป๋าดำเออไม่มี
ใครเห็นก็ขโมยบอกเลย
มันใหญ่ทั้งหมดเลย
ตัวนับเสร็จแล้วตัวไว้ไหน
แต่มันอยู่ในกระเป๋าเออนั่นแหละ
ในกระเป๋า ลูกกระเป๋าอะไรไหม เดียว
เพราะว่ามันถ้าเกิดมันไม่มีใครจับไปมันไม่หายไปไหนหรอก
มาเมื่อเช้าเขาไม่เห็นอยู่ไอ้แมว เขาก็เดินอยู่แต่ในครัว
ก็แค่จะถามไง เพื่ออะไร
วันนี้ขอแนะนำวินดราก้อนสองสามเก้า หรือ แอท ดับเบิลยู จี สองสามเก้า ยูสใหม่แตกง่ายทุนน้อยก็เล่นได้สมัครสมาชิกวันนี้รับเพิ่มทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สมาชิกเก่าเพียงแค่แนะนำเพื่อนก็ได้รับโบนัสมากมาย สมัครได้ไม่มีขั้นต่ำบาทเดียวก็เล่นได้ ถ้าบอกว่ามาจากเรานะ รับโบนัสพิเศษเพิ่มไปเลยทันที ใครสนใจก็ add ไปได้เลยนะคะที่ แอท ดับเบิลยู ดี จี สองสามเก้า อย่าลืมมีแอดด้านหน้านะคะ
แค่จะถาม บ้านมันก็มีอยู่แค่เนี้ย เป็นหมื่นนะ เป็นหมื่นดูดิ
หมื่นตั้งแต่ขายของวันแรกอะนะ
เข้าใจเปล่า ถุงมันเป็นถุงเงินเลยแหละ บ้านมันไม่มีในกระเป๋าอะไรแล้วเนี่ย ตังค์ที่มันจะอยู่ก็อยู่ในกระเป๋าน้อยเออหรือไม่ก็กระเป๋ากางเกงแค่นั้นมันถือก็ได้นับไปอยู่แค่นี้
บอกไปซิอยู่ไหน
อยู่ไหนแล้ว
เมื่อเช้านะหลอดเจออยู่ที่ไหน
พี่เอิร์ธไปเก็บ ว่าอยู่บนโต๊ะ
ถ้าเกิดวางอยู่มันอยู่ในบ้านเรามันไม่หายหรอก
เออ ก็อยู่ในบ้านเราไงแต่เอิร์ธวางไว้กลางบ้านไง
มันจะหายอะไรมันของในบ้านเราใครมาเอาก็โดนกันสิเนี่ยโอ้แกล้งเพื่อ หัวเสียเดี๋ยวก่อน
โดน โดนเล่าล่ะ